ครับ
อันนี้ก็คือ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอันอันเพิ่นมาก่อน
ก็นี่ดี
เพิ่น พูดพูดให้สิคุดอะนะ
เอาวะ
พูดพูดพูดให้อันจัตติโกโหติกาเพิ่นน่ะนะ
บอกก็เจ้าให้แล้วนี่เดี๋ยวอันนี้ก็ญาติคือเดียว
ญาติเจ้ากับญาติคือเดียวนั่นแหละมาแล้วไม่จ้า
มามามาคนละบาทสองบาท
นี่เดี๋ยวนี่ คนละบาทสองบาท
มันบ่ลง
ขุด
ลง
ตอนนี้ก็กำลังขุดดินนะครับ
ฝนตกแล้วปิด
เป็นการขุดดินขอที่นะครับ
หลายคนพุดลงรถอยู่
พอพอพอเจ้าหามาค่อยไว้
ขุดดิน
เอาเล็กแล้ว
ขุดดินนะครับ ขุดดินขอที่
พอพอก่อนบก
ขุดดินขอ ขุดดินขอที่แล้วก็จะได้ส่ง อ่า
โมเมนต์เขาคุดบ่ได้ได้ให้หลายคนคุดนะ
นะครับ หลายคนค้น
ให้หลายคนได้ได้ทำบุญทำทาน
อืม นะครับ
กัน
พออย่าค้นมาค้นเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเธอเพ้อเยอะ
<laughs> มาค้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ก็ญาติพี่น้องนะครับจะมาขุด ขุด ขุดหลุมเพื่อที่จะฝังเสา
ตอนตอนหลายๆ
ส่ง คุณยายขึ้นสวรรค์นะครับผม เป็นความเชื่อเป็นประเพณีนะครับ เป็นความเชื่อเป็นประเพณีครับผม เป็นความเชื่อเป็นประเพณีครับ ขุดนิดขุดหน่อย มาเยอะมาขุดเยอะ <laughs> อืม อืม อืมขุดแล้ว
พี่แล้วพี่แล้วพี่แล้วมาพี่ได้
เออ อืม
บ่ได้ห้อยได้
อืม
บ่ห้อยย่าห้อยแล้วกูมือนี่มันเฮ
อืม อืม อืม
อันห้อยเลยแม่เคาน์เตอร์ไว้ระโบ
อืม
ก็เริ่มเลย
อืม ขุดหัวปักได้นั่นแหละ
ไปหาพายฉันไม่มีพายเขาจะไปพาย
ขุดหัวปักได้ เดี๋ยวขุดลงเลิกแล้วมีมีพอมาขุดก็ดี เชียงโบให้เราขุด เออ
คุดคุดรถอันก็ได้อัน
ขุดลงเลิกแล้ววันนี้ก็ดี
บ่ได้กันยังละคุดอีกหรือว่าถ้าเฮาคุดได้แล้วก็เพิ่นก็จอกจอกทำพิธีเพิ่นสิซื้อก็ได้ดอก
เออ เป็นความเชื่อชนิดหนึ่งนะครับผมว่าจะต้องปักเสา นะครับต้องปักเสาแล้วก็คือส่งตัวแทนของส่งดวงจิต ดวงวิญญาณของผู้ตายขึ้นสวรรค์นะครับผมก็จะปักธุงนะครับก็จะปลิวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็รอเอาน้ำขมิ้นรดเสานะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าใครพาทำมากี่ร้อยปีกี่ปีแล้วเราเราก็เขาก็ทำสืบทอดกันมาครับผม ก็ทำสืบทอดกันมานะครับ ก็ทำสืบทอดกันมานะครับผม
อันจอก
ก็ทำเป็นประเพณีนะครับ ประเพณีของการทำบุญแจกข้าวนะครับ
โอ้ทุ่งซบเลยแม่
ประเพณีทำบุญแจกข้าวนะครับ
นู่นเก้าอี้พระนี่
ครับ อันนี้ก็กำลังอุ้ย
อายาดอกต้องไปก่อน
อ๋อ อันนี้ก็กำลัง
ไปก่อนเออเออนั่นแหละเออ
กำลังมัดทุงนะครับผม
มัด
กำลังมัดทุงนะครับ อ่ะ ย้ายนะครับผม ย้าย
มัดกับตัวทุ่งเลย
อืม
อย่ามันบ่มันคล้องบ่ได้มันแล้วเด็ก มัดเลยมัดกับตัดโลดเออเออมัดอันคล้องกับคล้องมันอยู่ซื่อๆเออ นั่นเลิกก็ได้ ที่คือเออนั่นแหละ
ครับ
ยา
อืม
ลืมที่เข้าของบิเดียโคตรออกจะบ้าเลยได้เดี๋ยวนี้
อืม
ที่เข้าตรงมัดเลย
อืม
ผ่านต้มของเพิ่นแต่เพิ่นเพราะว่ากระโตก
เนี่ยครับผม อันนี้ก็คือธุงธุงก็คือธงนะครับ
มาแล้วบัดเขานับเด้สามัน
ธงขาวนะครับใช้สำหรับในการส่ง ดวงจิตดวงวิญญาณครับผม
มาแล้วต้องเอามือได้ของเฮิร์นเอามือเลย
ธงขาวนะครับ
บอกวัดนั่นแหละเขาเอามือหันอย่าเอาเลือกไว้เขาสินับมันสิบกครบเอามือเฮิร์นคือเก่า
ธงขาวแล้วก็
มีอ้อบอก
ญาติพี่น้องก็
ค่อยกันลืมคิดเนาะค่ะ
ได้ มาขุด เขาจะให้ญาติพี่น้องมาช่วยขุดนะครับ มามาขุดดินนะครับผม ก่อนที่จะขุดดินก็ต้องขอ ขอที่ขอทางนะครับผม ขอที่ขอทางนะครับจะได้ไม่เป็น ทุกคนนะครับถ้าทำพิธีแบบ ปักธุงก็ต้องมาขอที่นะครับผม บอกเจ้าแม่ธรณีก็เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับแต่เราก็ยังสืบทอดกันอยู่ ถึงแม้พศนี้เราจะไปออกนอกโลกนอกดวงจันทร์และเราพวกเราก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะครับผม พวกเราก็ยังทำกันสืบต่อกันไปนะครับ ครับผมเนี่ยครับผม
จับตั้มจับตั้ม
เนี่ยครับ
เน้นได้ที่ศพ
เนี่ยครับผม ครับผม ตอนนี้
ลมสมบูรณ์เนาะยายนวมเนาะ แรงแรงมาเฮิงได้หมวกดักไฟอยู่ใส่เด้อฝนตกแล้วไม่ได้คัง ไปก็ไม่ได้ถอดนะ แต่ตัวมาตอนเขามาหอดนี่บ่ ตื่นสายบ่ แม่ คนหนาว
ครับตอนนี้พระท่านก็ พิจารณาเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็จะนิมนต์พระท่านได้รดน้ำครับผม จะได้รดน้ำขมิ้นนะครับ รดน้ำขมิ้นนะครับ นะครับ ท่านจะรดน้ำขมิ้นนะครับ รดจากล่างขึ้นบนนะครับผม รดจากล่างขึ้นบนนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่
รดจากล่างขึ้นบน รดจากล่างขึ้นบนนะครับ ครับ เอามาอย่าเพาะมาพี่มาอย่าเพาะมาพี่ครูบามาพี่ครูบาอืมนะครับ ก็จะรดรดน้ำขมิ้นอะไรไอ้บ้าอืม
มาทั้งพี่ออกไปเดี๋ยวนี้เราไปเลย
นะครับ เออสองข้าง
ยังรัดหน้าพระ
สองข้างสองข้าง
อาจารย์ให้เพื่อนไหม
สองข้าง
ผู้ช่วย
สองข้างนะครับอืมผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานก็ต้องมาประคองนะครับ มาประคองนะครับผม นี่ครับ ลูกหลานต้องมาประคองนะครับ
เออ
ก็มาประคองนะครับผม มาประคองนะครับผม
มาเด้อยายเด้อ
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
ต้องห่วง
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
ต้องห่วงลูกฮะเขาสบายอยู่
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ครับผม ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์พี่น้องมาส่งได้นะครับก็เป็นประเพณีความเชื่อนะครับ ที่สืบทอดกันมาของชาวผู้ไทยนะครับ รวมไปถึงชาวอีสานกลุ่มอื่นด้วยครับผม
ล้างลูกล้างไข่ไล่พญาโลกข้าใดๆบ้านนี่ก็เกลอดปอดยากและกลับมาเกิดข้าวนี่ก็สูงข่าวเปล่าดูพ่อจากจากโลกจากโลกจากไฟหรอบ่มีเจ็บบ่มีป่วยอีละเด้อคุณยายเด้อวันนี้คือสวรรค์ชั้นฟ้า
นะครับ นะครับ อืม ละเฮอความแก้วละวะฮะละเฮอความแก้วความหมายของเราเฮอความแก้ว <laughs> ความหมายของเรา <laughs> นะครับ เออเพิ่งรู้นะว่าเขาเขาถอดรองเท้ากันนะผมไม่รู้ <laughs> ดูครับถอดรองเท้ากันหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถอดรองเท้ากันหมดเลยนะครับ นะครับ ถอดรองเท้ากันหมดเลยอืมก็เห็นเขาถอดเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมต้องถอดรองเท้านะครับ ก็คงจะหนึ่งให้ความเคารพพระสงฆ์สองให้เคารพผู้ตายประมาณนี้นะครับ เดาไว้นะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับอื นะครับ
จุดละแม่ทูบกันที่เอาให้มันนะ
รถคือมันไอ้รถทูบจุดทูบพะแน่ค่ะ
อืม อืม นะครับ แต่พ้นได้มีมาบ่ <laughs> แต่พ้นได้มีมาบ่ อืม อ๋อ เอาผู้ค่าทีมท้ายเด้อสันเด้อ อืม ผู้ค่าทีมท้ายเด้อ
ที่ท้ายเราเอาคู่ฮะ
<laughs>
มันมีเฮาแล้ว
เอาแล้ว มีเอ้ยเมนมเอ้ยมาหามาส่งเด้อเฮ้ยอีเมขึ้นสวรรค์เด้อ ปนมเด้อ มาหามาส่งเด้อ อืม เออ
เว้าไหน
ขึ้นสวรรค์อีเมเด้อขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้วขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าบุเด้อเมเด้อมาส่งเด้อ อ่าต่อไปนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ มา จุดธูปอีกที่หนึ่งครับผม
มันล่ม
มาจุดธูปอีกที่หนึ่งครับ
เอาเป็นขึ้น
ก็พิธีจะเยอะหน่อยนะครับขั้นตอนจะเยอะหน่อย
คนนะยายโอ้
อืม
ล่มอันนี้ข้าง
ทางเฮอทางเฮอ
กำ
จำเป
อืม
มันล่มมันล่ม มันล่ม มันล้มมันล้มอ่ะบ่ล่มมันสิไปไส
ติดแล้วบัดนี้ก็ดี
ข้าล่ม
เด้อคุณยายเด้อ
อืม
ข้าล่ม
เดี๋ยวได้แล้ว ติดแล้วบัดนี้ก็ดี
คันมันอันมีล่มมันก็ติดแต่เฮิงมันล่ม
อืม ครับผมก็พาดูนะครับวัฒนธรรมประเพณีของชาวผู้ไทยในการทำบุญบรรจุอัฐิครับผม
แหวนเนาะ
เรียกว่าทำบุญแจกข้าวนะครับ ประเพณีทำบุญแจกข้าวครับผมก็จะมีพิธีการเยอะหน่อยนะครับ มีพิธีการเยอะหน่อย
ไปไปปัก
อืม
ปัก
ก็พระพักก่อน
เอาเยอะประเทศอันนี้
นั่นแล้ว มามาแล้วแม่มายก
อืม
อันนี้ได้ปะเนี่ย เอาแจกพี่น้อง
แจกพี่น้องแจกพี่แจกน้อง แจกคนละอัน
นี่เหรอเนาะ
เอาที่เดินกับฮุกรถเอามาเอามาเอาค่ะ
เสานี่มาเสิร์ฟดิ
อืม
เอายับมาเด้อเอาพี่น้องยกมานี่
พี่น้องเด้อแม่พี่น้องเด้อ
โตโพธิยามุเลสกยา
โยกพี่น้องโยกขึ้นสวรรค์แม่ขึ้นสวรรค์ เมฆขึ้นสวรรค์เมฆขึ้นสวรรค์
ไปยายนวมเอ้ยสวรรค์ชั้นฟ้าคุณเด้อเจ้านะ
เออ เมฆขึ้นสวรรค์เมฆขึ้นสวรรค์เมฆขึ้นสวรรค์โอ้เมฆขึ้นสวรรค์แล้วเมฆขึ้นสวรรค์แล้ว เมฆขึ้นสวรรค์แล้วเมฆขึ้นสวรรค์แล้ว
นาคาตังมังคลัง
เออ
ปีนมันเถอะมันคัด
เออ
ปีนปีนก่อน ผิวแวงแวงยายเอ
ปิวว่างแว่งเหรอ้
ย เอ็ดทางเนื้องลงแน่โซ่อัน
เออ อืม
หมุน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 อย่าให้มันคล้องฮะ
เออ
กัมมังปะทักขิ
ขยับขยับนิดนิดได้บ่
หมุนบ่ทึก
นิดนิดได้บ่
เออเออเออมันอีมันอี
หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆหมุนจนมันหลุด
อืม
นานิกัต
อ่า
เอ็ดทางเนื้องลงแน่เอ็ด
ตวา
อืม
ทางเนื้องลงมาอย่างนั้นเออ
อืม
อาทาคิเนต
ไปวงวงแล้วบัดนี้
ไปทางตะเวนตกหรือไปทางตะเวนออกก็ได้
เออเอ็ดทางเนื้องเนื้องลงเออ
เออ เออ
มันมันคลอง
ตอนแลน
เออ
ตอนแลน
เกลียวป่า
อืม อืม อ่าปักธูปปักธูปปักธูปเปิดพระปักก่อน ให้พระปักก่อนนะครับ ให้พระปักก่อนนะครับ
โอ้ยเขย่า
ให้พระปักก่อน
นี่มันก็โลมแล้วนี่
เขย่าจักหน่อยจักว่าละ
พอพระสลดออกมาวะ
เอาดำเทมาโตะ เอาละเอาละ ข้าพี่แล้วเด็กๆยังพันมันยา
อืม อืม
เอาเนื้อพัดมันนั่นแหละปิง
เออมันยังสิรุดดอก
อืม อืม <laughs> อืม อืม
อ้าวได้ผู้เดียวนั่นล่ะนั่นน่ะเงินน่ะ
อืม อืม
เอาหินมาบนมันนั่นแหละพดหินใส่หน้า
ก็ได้แต่ขายงู
อืม
อ้าวปะโนไม่ไปเด้อสวรรค์
นะครับ
ได้ส่งได้มื้อสุดท้ายได้
อืม
เอามาหา
ฮะ เอามานำเนาะ เอาส่งอีเมะขึ้นสวรรค์ ส่งอีเมะขึ้นสวรรค์ อืม
ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า
เออปะโนมเด้อขึ้นสวรรค์เด้อโลลานมาส่องขึ้นสวรรค์แล้วเด้อมาย่อมมาโยขึ้นสวรรค์แล้วเด้อ อืม
เอานะเทศนะปะไว้ทัน
บ่ อ๋อ แต่แม้เท่านี้เพิ่นละเอาและละทางดอกไม้ทางธูปทางเทียน
ฟ้าดาวดึงเด้อ
อืม อืม
บุญสิ
อืม
ได้ส่งแล้วพี่ต้องเฮ้อโฮงสิ
อืม มีห้องแล้วบ่ ยายส่งมาว่าว่าโอ้ย ค่อยแห้งละคักกว่านี้ <laughs> เองเคิงพระเราวะ <laughs> โอ้ย จาน นะครับผมอันนี้ก็เป็นการประเพณีส่งสการนะครับ ก็คือ ทำบุญบรรจุอัฐิครับผม ทำบุญบรรจุอัฐิครับก็ญาติพี่น้องนะครับ ก็พากันมาส่งนะครับผม พากันมาส่งนะครับ ต่อไปก็ เอาอีบ้าว
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังปะกัปปติ
มีถวายเลยบ่ มีถวายก่อนบ่ มุมหลังก็ได้
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพเปรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามนิโสติลโสยถา
สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพโลโควิราสตุมา
สัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา
สุโขภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง
สนิจังวุฒาปจายิโน
วุตาปจายิโน
จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ตันติอายุวัน ปาลา
ภาลังอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติคารตัง
ตาสังกามิสุปฏิจิตาติกาลตังอิตายาสาธานาโสอุปากาปาติโสยติตัมโม
โส ปะกปฏิโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะพุทธจักตาอุลาภลัญจะภิคุณามนุปตินัง
ตังนิราสิโตเปตานาปูชาจากาตาอุราลาปลัญจาภิโกนามานุปาทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตัง
ตัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพ
อนาปากันติ ขาลังลาคันตุสาปาเทวตาสาปาพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวัน
ตาสาภพุทธานุภาเวนัส ทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัก
ตุเตภวตุสาปามังคาลัง ลาคันตุสาปาเทวตาสาปาธรรมานุภา
เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
เวนัสตาโสเทภ วัน ตุเตภวตุสาปามังคาลังลาคันตุสา
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ปาเทวตาสาปาสัง
ครับผมตอนนี้ก็พิธีทำบุญบรรจุอัฐิหรือทำบุญแจกข้าว
แล้วบาทเจ้า
ให้กับคุณ
หมดเท่านี้ล่ะ
ป้านวมสายมาลัยก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ เป็นประเพณีของชาวผู้ไทยหรือว่าชาวอีสาน ทั่วไปนะครับผมก็มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะ ได้ความรู้ได้เห็นประเพณีอะไรแปลกๆนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนะครับผมสวัสดีครับ